สวัสดีครับ ก็มาพบกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันอีกนะครับ วันนี้ผมจะให้ดูช่อคันไถนะครับ มีทั้งเนื้อชินแล้วก็เนื้อดินนะครับ ที่สะสมไว้ ที่ผมบอกฮะเป็นข้าราชการบำนาญแต่สะสมพระมาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่นสิบกว่าขวบนะครับ เพราะชอบก็ได้มรดกของปู่บ้าง พ่อบ้างน้าอานะครับ ก็สะสมมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเป็นข้าราชการก็ไปเจอเพื่อนฝูงที่ชอบพระแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ เพราะว่าผมเป็นครู ตอนนี้ก็เกษียณออกมาแล้วหลายปีครับ ก็สะสมไว้ที่ได้มาก็ยังไม่เคยขายไม่เคยปล่อยพระนะครับ ตอนนี้ก็เลยอยากจะเอามาให้กับผู้ที่อนุรักษ์พระแล้วที่ชอบส่องพระนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูดูคลิปวิดีโอผมว่าพระผมที่เก็บไว้เนี่ยเก่าจริงไหมนะครับ ก็แต่ผมจะไม่พูดว่าพระแท้พระเก๊พระปลอมนะครับ ผมไม่ใช่เซียน แล้วก็ไม่ใช่สายขายพระนะครับ แต่ชอบสะสม ก็จะมาให้ท่านชมแล้วถ้าใครอยากจะเอ่อเช่าไปบูชาบ้างอะไรบ้าง ก็มีให้เป็นบางส่วนนะครับ เอาเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ วันนี้จะให้ดูช่อคันไถนะครับ เนื้อชินและก็เนื้อดิน ส่วนมากผมจะได้มาทั้งเนื้อชินเนื้อดินทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมได้มาจาก ผมไม่ได้มาจากพระ เออ มาจากแผงพระ แล้วก็พวกเซียนพระนะครับ ผมรวบรวมมาจากเนี่ยญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ อ่าครับเดี๋ยวอ่าครับมาชมกันเลย อันนี้ผมให้ดูผิวพระก่อนนะครับ นี่ผมหยิบมาให้ดูสามองค์ อันนี้เป็นเนื้อชินนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูว่าที่ผมเก็บเนี่ย ส่วนมากเลย แทบทุกกุเลย เนื้อจะระเบิดอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยอ่าสามองค์นี้ยังไม่ได้ล้างสักองค์นะครับ แต่แต่อยู่คนละสถานะนะครับ แต่ผมก็ได้มาด้วยกันนี่แหละ เจ้าเดียวกันนี่แหละ แต่แต่ผิวไม่เหมือนกันเลยนะครับ สามองค์นี้ไม่ได้ล้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละองค์นะครับ เอาคู่นี้ก่อน เอาเอาทีละองค์ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวไม่ชัด เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมปิดไฟดูสิอ่า ครับเออนี่ชัดกว่า เนี่ยดูเนื้อ เห็นไหมเนื้อพุนหมดเลย คือ ที่ผมสะสมไว้เนี่ย ผมคิดว่า หาแต่พระเก่าๆน่าจะถึงยุคนะครับผมแต่ผมไม่ได้ดูว่าพระแท้พระเก๊พระปลอมนะ เนี่ยครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้ว เนี่ยครับ ขูดอย่างเงี้ยเขาไม่ออกเลยนะครับ ถ้าเป็นตะกัวหรือพระทำไมเนี่ย คาบอะไรพวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ย นะ เนี่ย เนี่ย มันก็ต้องออกละ นะครับเนี่ยเพราะมันต้องใช้เวลา กว่าจะเป็นสนิมถึงขนาดนี้นะครับ อ่า ครับดูนะครับ อ่าเดี๋ยว ทีนี้มาดูพระล้างบ้างอ่าผมคือคือผมมีหลายองค์เนี่ยฮะอันนี้ล้างนะ พอล้างแต่ล้างเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยนานแล้ว ทีนี้ก็ที่อย่างที่ผมพูดแหละ คือ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนไง ยุคโควิดอยู่บ้านก็นึกขึ้นได้ก็เลยเอาพระ เอ่อที่เราสะสมไว้เอามาให้กับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องพระนะครับเนี่ยระเบิดหมดเลยแล้วก็ถ้าล้างถ้าล้างเขาจะออกมาดำๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวดูนะฮะ เนี่ยครับตอนแรกๆอะนะ นะอันนี้ก็นานแต่การ พอเอาไว้นานแล้ว สถานะของพระแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันอีก แต่ถ้าเป็นพระพระใหม่เนี่ยมันน่าจะเหมือนกันนะครับ เออนี่ชัดกว่า ครับ เนี่ยฮะ ขูด นะครับอันนี้เป็นสักกุไรนะฮะผมเอาไว้ คอย ให้ท่านผู้ชมดู ไว้ส่องไว้จี้นะครับ เนี่ยอันนี้จะล้างจะดำอย่างนี้ฮะ แต่องค์นี้พอออกมาแล้ว เขาขึ้นมาเองอีกนะครับทั้งทั้งที่ล้างนะครับเนี่ย แต่ข้างหลังไม่ได้ล้างแต่ถามว่าเอาอะไรล้างองค์เนี้ยเอาน้ำมันจันล้างแล้วก็ถึงเห็น ที่ระเบิดออกมาเนี่ยนะ นะครับ เดี๋ยวดูองค์นี้ เนี่ยครับช่อคันไถเนื้อชินนะครับนี่ นะฮะ พระ ส่วนมากที่ผมเก็บไว้เก็บไว้อย่างดีนะครับที่ได้มานะ ส่วนมากจะเป็นพระ สวยระดับประกวดได้เลยนะครับ แล้วองค์ที่ไม่ไม่ไม่ระเบิดก็มีนะแต่ผมไม่ได้เอามานะครับ ผมใส่กรอบไปแล้วอันนั้นอ่ะเออใส่สร้อยไว้นะครับ เนี่ยฮะ นะครับ ระเบิดแทบทุกองค์เลย มาดูองค์นี้องค์นี้ก็ล้างนะครับเอาองค์นี้ล้างแล้วเอาดูด้านหลังก่อน นะครับเนี่ย องค์นี้ล้างด้วยน้ำยาขัดกระเบื้องนะครับที่ผมจำได้ นะดู อันนี้จะออกดีมากเลยนะครับ แล้วไว้นานคราบขาวเขาขึ้นมาเองนะครับ เนี่ยฮะ องค์นี้สวย พอเอาน้ำยาขัดกระเบื้องเสร็จแล้ว ผมลงด้วยน้ำมันจันทร์นะครับ คือคืออาจารย์ผมบอกมาว่าถ้ารักษาเนื้อเนี่ยให้ใช้อยู่สองอย่างขี้ผึ้งกับน้ำมันจันทร์ นะครับผมก็ใช้สองอย่างเนี่ย แล้วเวลาเช็ดอะไรต่ออะไรนี่ก็พวกคราบอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็ออกนะครับแต่ออกไม่หมดสู้ สู้น้ำยาขัดกระเบื้องไม่ได้นะครับ เนี่ยฮะผมถูเนี่ยยิ่งถูจึงขึ้นเงานะ นะครับแล้วเขาไม่หายหรอกครับ เพราะว่าคราบเขาฝังลึก มาดูที่ไม่ได้ล้างอีกดูซ้ำๆซักๆจะได้ เห็นกันชัดๆนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ได้ล้างนะครับ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยที่ ขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาจะเป็นไอ้ เป็นน้ำอ่ะเยิ้มขึ้นมาเองอะครับผมเก็บไว้อย่างดีนะพอนั้นเสร็จแล้วพอขึ้นมาเนี่ย แล้วเขาจะไปกัดเนื้อเอง เนี่ย ดูนะครับ ดูใกล้ๆเนี่ย ช่อคันไถ เนี่ยครับอย่างเงี้ย ผมว่า ถ้าพระใหม่ จะไปลงยังไงไปฝังยังไงอะไรยังไงผมว่าไม่ได้นะเนี่ย ดูผมขัดเนี่ย ดู ดูนะเนี่ย เห็นไหมฮะ เขาเขาไม่ออกนะฮะเนี่ยพอถูไปแล้วเหมือนเดิมเห็นไหม ถ้างั้นลอกขาวไปเลย นะครับ อ่านี่อีกองค์หนึ่ง อ่าอันนี้ผุแล้วเห็นไหมรู นะเห็นเป็นแสง ตรงนี้ครับผุ นะฮะรูนี่ตรงนี้นะ ฮะ เนี่ยครับ ยังไงก็เก่านะครับที่ผมดูนะฮะ เนี่ย อ้าวทีนี้ จะให้ดูเนื้อดินนะครับ เนื้อดินนี่ก็มีหลายอย่างอีก เอ่อได้ทั้งเนื้อดำเนื้อลงรักติดทองเนื้อแดงเนื้อเทาอ่า นะครับนี่เห็นไหมพระแต่ละองค์ที่อยู่ในกุมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนื้องอกมาอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ถ้าพระทำใหม่ถามว่ามันจะติดอย่างนี้เหรอ เนี่ยจะมีแร่มีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เขาเกิดขึ้นมาเองนะเนี่ย เนี่ยผมได้มาอย่างนี้เลย นะครับ น่าใช้นะครับ ช่อคันไถสวยนะครับนี่ช่อคันไถทางด้านนี้อยู่บนนี้ นะฮะ จริงๆก็เป็นพระพุทธเจ้าที่เอ่อ อยู่ใต้ปกโพแล้วก็นี่พญานาคที่มา เอ่อแผ่ กันฝนกันอะไรนะตามประวัติของไตรปิฎกนะ อันนี้ก็เป็นโพแต่ทีนี้พอเห็นตรงเนี้ย เอ่อ พระพวกเซียนพระทั้งหลายก็มาตั้งว่าเป็นช่อคันไถ นะครับ เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ ถ้าผิดไปก็ขออภัยด้วยไม่ใช่เซียนพระนะครับนะ ก็ผมก็เข้าใจเองว่าแต่อันเนี้ยเป็นพญานาคแน่นอน นะครับ หนึ่งสองสามมีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดหัวนะครับพญานาค นะครับ นี่อันนี้ก็เป็น พระโมคคัลลาสารีบุตรส่วนมากจะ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 เป็นอย่างนี้นะฮะนะครับเนี่ย ครับ อ่ะดูเนื้อเนื้อดินนะครับเนื้อดิน อันนี้องค์ที่สองเห็นไหม แตก เนี่ยติดอย่างเงี้ย ถามว่าพระพระใหม่ทำได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ดันเนี่ยดูเนี่ยไม่ออกครับเนี่ย ครับ เนี่ยฮะดู เนี่ยครับ ผมดูไงก็เก่า ถ้าไม่เก่าจริงจะเป็นแบบนี้ได้ยังไงครับ อ่ะดูองค์อื่นอีก เพราะการอยู่ของพระแต่ละองค์ไม่เหมือนกันอ่าองค์นี้องค์นี้เอี่ยม นะครับแต่ไม่ได้ล้างนะองค์นี้ไม่ได้ล้างมาอย่างนี้ครับ ดูด้านหลังครับเนี่ยก็เป็นคราบเป็น หลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่เหมือนเมื่อกี้ที่เกิดกังที่ว่าเอ่อเนื้องอกขึ้นมาไม่ใช่ ดูองค์นี้อีก ครับเนี่ยฮะ นี่ก็ไม่ได้ล้างนะครับเนี่ยนี่เห็นไหมอันนี้ไอ้อันนี้มีทั้งหัวเนี่ยนี่ทั้งเสียนนี่เลย ครับ เกิดมาจากกุแน่นอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ ครับเนี่ยแต่ละองค์แต่ละองค์ครับ เนี่ยฮะ เก่าแน่นอนอย่างเงี้ย ผมเลยบูชามาไว้ นะครับเนี่ย เขามีหลายองค์ผมก็แบ่งเข้ามาหลายองค์ นะครับเนี่ย อ้าวแล้วทีนี้มาดู ลงรักติดทองนี่อันนี้ลงรักติดทองเนี่ยอันเนี้ยทองนะฮะทองเก่า เนี่ยลงรักสีดำ นะครับ นี่องค์เนี้ย เก่ารักเก่า อ่าองค์นี้ก็องค์ครับ นี่ครับ มีลงรักแต่ไม่ได้ติดทอง อันนี้ก็เนื้อเกินออกมานะครับ ดูนี่องค์นี้อีก อันนี้เนื้อดินนะ นะครับ ช่อคันไถ ครับ นี่ อันนี้ผุ อ่าอันนี้ให้ดูสององค์เลยเนื้อคล้ายกัน ครับ ไม่ได้ล้างแต่มาอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่มาแบบนี้เอง พระที่เอาไปใส่สร้อยแล้วไปเป็นพุทธคุณที่เดินทางไปไหนมาไหนส่วนผมจะใส่ตลับไปแล้วอันนั้นผมจะล้างล้างแล้วก็เอา เอ่อน้ำมันจันทร์หรือขี้ผึ้งถูบางทีใช้สองอย่างเลยเอาน้ำมันจันทร์ลงก่อน ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็เอาขี้ผึ้งขัดอีกที นะครับผมจะใช้แบบนี้อ่ะครับ ก็ให้ดูกันนะครับ ช่อคันไถทั้งเนื้อชิน เนื้อดิน นะครับก็ ท่านสนใจโทรมาพูดมาคุยฮะอันนี้เนื้อชินนะครับนี้เนื้อดินนะฮะ เนี่ยครับที่ องค์ที่ให้ดู ที่เขาเกิดขึ้น เป็นคราบ ฝังแน่นนะครับเนี่ย ยิ่งทางด้านหลังนี่โอ้โหอย่าบอกใครเชียว ถ้าใครทำได้อย่างนี้นะโอ้โหสุดยอด <laughs> ผมว่าทำไม่ได้เพราะมันต้องใช้เวลานะครับเป็นร้อยร้อยปีไม่รู้กี่ร้อยปีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นพระโขทัยก็ เอ่อ เจ็ดแปดร้อยปีนะครับ เนี่ย นะครับ ก็ อ่ะคลิปนี้ให้ดู พระทั้งเนื้อชินและเนื้อดินของช่อคันไถเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ